ก็สวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้มา Unbox มือถือ Oppo ราคา 1,285 บาท ก็จะมีรุ่น RAM 3 RAM 4 นะครับ ให้เราเลือกใช้งานสำหรับคนที่อาจจะมีงบน้อย อาจจะซื้อให้ผู้ใหญ่ใช้งานหรือว่าซื้อให้ลูก ราคาเครื่องนี้ที่ผมซื้อมาใน Shopee นะครับผม เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ร้านไว้ให้นะครับ ซื้อตามผมเนี่ยแนะนำให้คิดดีๆก่อนซื้อนะเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้มันเป็นเครื่องนำเข้ามาจากประเทศจีนนะครับ อาจจะมีปัญหาก็แนะนำให้เคลมที่ร้านนะครับ นี่เลยนะครับ โอ้สเปคนี่ถือว่ายังโหดอยู่นะ Oppo A57 เนี่ยจะเป็น Snapdragon 435 เลย RAM 3 ROM 32 นะครับ สแกนลายนิ้วมือบนปุ่ม Home นะครับ กล้องหน้า 16 ล้านนะครับ ส่วนกล้องหลัง 13 ล้านพิกเซลนะครับ ผมแบต 2009 นะครับ สเปคก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะ ใช้งานทั่วไปนะครับ เป็นเครื่องสำรอง หรือว่าซื้อให้ลูกให้หลานเล่น เอาไว้เล่นเฟซเล่นไลน์ดู YouTube รับสายนะครับ ก็ยังถือว่าคุ้มอยู่ ได้มาเป็นสี rose gold นะครับ จะมีสีโกให้เลือกนะครับ ให้เลือกอยู่ 2 สีในร้านที่ผมซื้อมานะครับ กล้องหลังเป็นกล้อง 1 ตัวนะครับ 13 ล้านพิกเซลนะครับ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ในกล่องนะครับ แถมอะไรมาให้บ้าง อ๋อมีแถมตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ ในกล่องตัวนี้จะมีเข็มจิ้มถาดซิมนะครับ แล้วก็มีเคสใสบางๆนะครับ มีคู่มือนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นฟิล์มแถมมาให้นะครับ น่าจะเป็นฟิล์มกระจกนะครับ โอเค คู่มือแล้วก็ฟิล์มกระจกนะครับผม ก็ยังดีอยู่นะ หาซื้อมันค่อนข้างหาซื้อยากนะครับ เปิดตัวมาปี 2560 นะครับผม นี่ก็ประมาณ 3-4 ปีแล้วนะครับ เปิดตัวมา แล้วก็ตัวนี้แถมมาให้นะครับ ร้านเขาแถมมาให้ ไอ้ที่ติดด้านหลังนะครับ กันร่วงอะไรประมาณนี้ แล้วก็อุปกรณ์ถัดมาเนี่ยจะเป็นหูฟังนะครับ หรือว่า Small Talk สายชาร์จไมโคร USB นะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์นะครับผม ก็เครื่องนี้มันเป็นเครื่องนำเข้าจากจีนนะครับ มีรับประกันร้านเนาะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆน้องๆซื้อตาม หรือสนใจเอามาใช้งานทั่วไปเนี่ย ก็ถ้าเกิดมันมีปัญหาก็แนะนำให้เคลมร้านนะครับ แนะนำให้ถ่ายคลิปวิดีโอไว้แบบนี้ด้วยนะครับผม โอเค ก็มาดูตัวเครื่องนะครับ ดีไซน์รูปทรงเนี่ยค่อนข้างสวยนะ กล้อง 1 ตัวนะครับ 13 ล้านพิกเซลนะครับ ด้านล่างเนี่ยเป็นภาษาจีนนะครับ ตรงนี้ได้มาเป็นสี rose gold นะครับ สีสวยนะ คือบอกเลยว่าเพื่อนๆน้องๆที่แบบชอบถ่ายรูปเซลฟี่นะครับ กล้องยังถือว่าสวยดีนะครับ ราคาเปิดตัวมัน 8,900 รุ่นนี้นะครับผม ด้านล่างมีแจ็ค 3.5 มิลนะครับ ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ก็ดีไซน์รูปทรงก็ประมาณนี้นะครับ ครับ แล้วก็จับพอดีมือเลย หน้าจอ 5.2 นิ้วนะครับ สแกนลายนิ้วมือบนปุ่ม Home การทัชสกรีนยังลื่นไหลอยู่นะทุกคนลื่นนะผมไม่ได้อวยนะครับ ถ้ามันไม่ลื่นก็จะบอกว่ามันไม่ลื่นนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนภาษาก่อนนะครับเป็นภาษาจีนหมดเลย ก็จะเป็นภาษาไทยเมนูภาษาไทยปกตินะครับ การใช้งานก็ปกตินะผมได้ลองเช็คหรือลองใช้งานมาก่อนหน้านะครับ Wi-Fi ใส่ซิมโทรเข้าโทรออกก็ใช้งานได้ปกตินะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆน้องๆซื้อมาแล้วมันสัญญาณอะไรไม่ดีเนี่ยก็แนะนำให้เคลมร้านนะครับอันนี้ผมย้ำบ่อยๆเลยนะครับร้านเขามีประกันอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของกล้องนะครับการโฟกัสเนี่ยถือว่าไวดีนะเนี่ย บอกเลยว่ากล้องสวยนะครับกล้องเซลฟี่อ่ะ คือมันเป็นกล้องของมือถือราคาเปิดตัว 8,900 นะเพื่อนๆนะครับเปิดตัวแค่ 3-4 ปีเองนะครับ กล้องก็ยังถือว่าสวยดีอยู่นะครับกล้องเซลฟี่ด้วยนะ แต่ว่ากล้องหลังเนี่ยจะให้มาแค่13ล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องหน้า16ล้านนะครับ นี่มีพวกพาโนรามานะครับถ่ายวิดีโอได้ถึง 1080p เลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับถ่ายวิดีโอก็ชัดดีนะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอยังถือว่าชัดดีนะครับเล่นพวก TikTok ก็ยังได้อยู่นะครับโหมด Time Lapse ก็มีนะครับ ไปโหลดแอป Camera 360 มาถ่ายรูปก็ได้นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของสเปคคร่าวๆเลยนะครับจะเป็น OPPO A57 นะครับ RAM 3 ROM 32 นะครับ Snapdragon 435 นะครับแบต 2009 เวอร์ชัน ColorOS 3.0 นะครับ Android 6.0.1 นะครับผม เดี๋ยวใช้งานฟรีอยู่ที่ 24 กิกนะครับจาก 32 กิกนะครับความจุก็ยังถือว่าโอเคนะใส่ SD card เพิ่มได้นะครับตัวเครื่องรองรับ 3G 4G นะครับ Wi-Fi 2.4 GHz นะครับผม ฟีเจอร์บางฟีเจอร์ก็ยังใช้งานได้นะครับ ฟีเจอร์ใหม่ๆเงี้ยนะครับผมแต่ว่าถ้าอยากเล่นแอป2หน้าจอเงี้ยเราก็ไปโหลดแอปเพิ่มมาได้นะครับ มีเพื่อนๆน้องๆถามมาว่ามันยังน่าซื้อมันยังน่าใช้หรือเปล่านะครับซึ่งผมแนะนำว่าให้ซื้อมาใช้งานทั่วไปรับสายดู YouTube เล่นเฟซเล่น LINE นะครับตัวนี้จะถือว่าตอบโจทย์อยู่นะแรม3ด้วยนะครับแล้วก็ ไม่แนะนำให้เอามาเล่นเกมแต่ว่ามันก็พอเล่นเกมได้นะครับที่ผมได้ไปลองมา พอเล่นได้นะถ้าปรับต่ำนะครับแต่ถ้าปรับกลางๆหรือปรับสุดบางเกมก็อาจจะไม่ค่อยไหวนะครับเพราะมันเป็น Snapdragon 435 ที่เป็น CPU ค่อนข้างเก่าอยู่ ก็โอเคนะครับวันนี้ก็มา Unbox แล้วก็มาแกะกล่องแนะนำสำหรับเพื่อนๆน้องๆนะครับที่สนใจสามารถสั่งซื้อใน Shopee ได้นะครับหรือลิงก์ในร้านที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมไปลองเทสเกมแบบคลิปเต็มๆให้ดูสวัสดีครับ